ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังด
นายบรรจงขันทะ
ี
เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนบ้านแม่วังช้าง ได้ ทำงานที่แม่วังช้างได้ เก้า ปี ได้ย้ายมาสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอจุนเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาดำรงตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์จนกระทั่งมาเข้าเขตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งเป็น พนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลางจนถึงปัจจุบันรวมอายุราชการได้ สามสิบสี่ ปี คติในการทำงานส่วนมากก็ต้องตรงต่อเวลาเพราะว่าเราอยู่กันคนหมู่มาก ในการเตือนน้องๆที่จะทำงานต่อไปก็คือทำงานร่วมกันเป็นองค์กรและก็มีน้ำใจให้กันครับผม
คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี
ผ่านร้อนผ่านหนาว
นางนงคราญ ชัยวงศ์เกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก การศึกษากศบ สาขาวิทยาศาสตร์เคมี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กสม สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการรับราชการ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ อาจารย์ หนึ่ง ระดับ สาม โรงเรียนบ้านน้ำปุ อำเภอปง จังหวัดพะเยา หก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป สาม สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปง อำเภอปง จังหวัดพะเยา สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก บุคลากร สี่ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ศึกษานิเทศ ห้า สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปง อำเภอปง จังหวัดพะเยา ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ศึกษานิเทศ ห้า สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ศึกษานิเทศ หก สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศึกษานิเทศ เจ็ด สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศึกษานิเทศ เจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพะเยา เขต สอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ศึกษานิเทศชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพะเยา เขต สอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพะเยา เขต สอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปัจจุบัน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต สอง พ้นจากราชการอายุครบ หกสิบ ปี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาราชการรวมทั้งสิ้นประมาณ สามสิบหก ปี สอง เดือน สอง วัน
เกษียณด้วยใจที่แสนภาคภูมิ
แม่เหนื่อยกายพอถึงเส้นชัยใจ ช่ำชุ่ม
เลยวัยสาวหนุ่มเหลือเพียงใจ สง่างาม เสร็จศึกนาข้าโคถึก ไม่ใช่เรา เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงา สัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน